เขาคาเฟ่นะคะ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะ อยู่กลางน้ำเลย อาหารของที่ร้านก็คือกาแฟและก็ขนมปังนะคะ ด้านในเขายังมีเป็นคุกกี้แล้วก็มัฟฟินด้วย มีเอสเพรสโซ่ คาปูชิโน่ ลาเต้ มอคค่านะคะ คาราเมล มัชชิอาโต้ก็มี เป็นร้านกาแฟที่บรรยากาศดีมากๆ แทบจะเป็นอันดับต้นๆในบางขุนเทียนเลย ถ้าใครอยู่แถวนี้ต้องแวะมานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมครัวซองช็อกโกแลตก่อนอันดับแรก นี่นะคะ ครัวซองช็อกโกแลต อื้อหือ หวานเจี๊ยบ นี่นะคะ คาราเมลมัคคิอาโต้นะคะ เดี๋ยวชิมก่อน อันนี้ก็จะขมที่ปลายลิ้น เข้มข้นกาแฟหอมกรุ่น รู้สึกผ่อนคลายมากค่ะที่ร้านนี้ อารมณ์เหมือนหนีความวุ่นวายในเมืองมาพักผ่อน ตรงนี้นะคะ เป็นวิวที่สวยมากเลย ยื่นลงไปที่น้ำเลยนะคะ สวยงาม